สวัสดีครับ ผมเดียสถาปนิกจากบริษัท IDEA I CAN คุณเคยสังเกตไหม ว่าหลังคาที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านเนี่ย เวลาเราก่อสร้างหรือออกแบบกันเนี่ยจะมีส่วนที่ยื่นลงมา เรียกว่าชายคา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชายคาให้มากขึ้นครับ
ชายคามีประโยชน์มากเลยนะครับ โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ในเขตร้อนแบบบ้านเรา ที่มีทั้งแดดแรง มีทั้งฝนตก เพราะชายคาจะช่วยบังแสงไม่ให้ส่องเข้ามาในบ้านเราโดยตรงทำให้บ้านเราเย็นขึ้น ถ้าเป็นฤดูฝนยังช่วยในเรื่องของการกันสาดเข้าประตู หน้าต่าง หรือผนังบ้านโดยตรงอีกด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้จะถูกคิดมาตั้งแต่งานออกแบบแล้วครับ ในด้านของความสวยงาม ชายคาเป็นองค์ประกอบหลักๆที่มีผลอย่างมากต่อภาพรวมของบ้าน
ชายคาคือส่วนที่ยื่นออกมาจากแนวอาคาร ไม่ว่าจะ 50 เซนหรือ 1 เมตร ก็เรียกว่าชายคาทั้งหมดขึ้นอยู่กับการออกแบบ ทั้งนี้คุณสมบัติของชายคาเนี่ยทั้งกันแดดกันฝนและสร้างมิติให้กับตัวบ้าน ส่วนใครที่สนใจงานออกแบบงานก่อสร้าง หรือเทคนิคดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทุกไอเดียเราสร้างได้ IDEA I CAN